สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์หรือสินค้านะครับที่ใช้สำหรับเครื่องปริ้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมอ่าผมเจอปัญหานะครับของอ่าผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับหรือแม้กระทั่งครูอาจารย์นะครับผมที่ ตอนนี้นะครับผมโรงเรียนหยุดนะครับโรงเรียนไม่ได้ไปเรียนก็มีทำการเรียนการสอนออนไลน์นะครับผมแล้วคราวนี้ผู้ปกครองนะครับโทรมาสอบถามของทางร้านนะครับว่ามีเครื่องปริ้นที่ปริ้นผ่านมือถือได้ไหมเพราะ อ่าเขาจะเอาไปปริ้นใบงานนะครับผมก็ถามกลับไปว่าทำไมต้องใช้ปริ้นมือถือไม่ปริ้นผ่านคอมผู้ปกครองบางบ้านไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับแต่มีเครื่องปริ้น ก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านตัวคอมพิวเตอร์ได้แต่มีเครื่องปริ้นนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับผมผมมีอุปกรณ์นะครับผมมาแนะนำนะครับที่ใช้งานสำหรับเครื่องปริ้นนะครับเขาเรียกว่าสาย โอ ที จี นะครับผม นี่นะครับผมสายในลักษณะนี้นะครับผม นี่นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับผมที่เป็นสาย โอ ที จี ตัวนี้มันจะเชื่อมต่อกับมือถือแล้วก็เครื่องปริ้นโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับผมว่ามันเชื่อมต่อยังไงนะครับผม นี่นะครับผมจากนั้นนะฮะ เราก็เข้าใน Play Store นะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็พิมพ์นะครับผมเพื่อที่จะโหลดแอปนะครับผม นะฮะ โนโก้ปริ้นนะครับผมเห็นไหมตัวนี้นะครับผม ติดตั้งนะครับผม โนโก้ Print Wireless and ยู เอส บี Printing นะครับ นี่ฮะ นี่ครับผมพอเราติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมมันก็จะมีแอป ขึ้นมาใช่ไหมครับตรงนี้นะโนโก้ Print นะครับจากนั้นนะฮะเราก็เอาสายเนี้ย สาย โอ ที จี ตัวนี้ครับผมนะครับต่อเข้ากับสายปรินเตอร์นะครับผมเห็นไหมที่เราใช้เสียบเข้าคอมนะครับ ปุ๊บนะฮะ แล้วก็จากนั้นนะครับก็เอาเสียบ นะครับผม เข้ากับมือถือนะครับจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น ยู เอส บี ที่ต่อเข้ากับปรินเตอร์นะครับผม อ่า นะครับมันก็จะถามนะครับผมว่าเราต้องการเชื่อมต่อ ยู เอส บี ใช่ไหมแล้วก็ตกลงนะครับผม นะครับจากนั้นเห็นไหมครับผมเครื่องมันก็จะ search หานะครับผม นี่ฮะ เราต้องมาติ๊กตรงนี้นะครับผมเราใช้ ยู เอส บี เราต้องมาติ๊กตรงคำว่าที่เป็น ยู เอส บี นะครับตัวนี้นะ นี่ครับพอเราติ๊กตรงคำว่า ยู เอส บี ตรงนี้มันจะ search หานะครับผมดูนะ นะครับมันจะเจอเครื่องปริ้นเห็นไหมครับมันจะ search หาแล้วเจอเครื่องปริ้นจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปนะครับผม ทำการเชื่อมต่อนะครับผม นี่ครับ โอเคนะครับผมเชื่อมต่อแล้วก็โอเคนะครับผม แอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับมันอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะต้องกดปิดไปนะครับผมถ้าไม่เด้งขึ้นมานะเห็นไหมครับจากนั้นมันก็มีแบบให้ปริ้นไฟล์งานนะครับผมเราก็เข้าไปดูว่าเราเซฟไฟล์งานไว้ไหนไหนนะหรือจะปริ้นรูปนะครับผม ผมจะลองปริ้นรูปดูนะครับผม เข้ามาปุ๊บปริ้นรูปนะครับผม อ่ารูปอาจจะเป็นแบบอ่าตัวนี้ดูแล้วกัน นี่นะครับผมจะปริ้นรูปนะตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเห็นไหมครับผม ตั้งค่ากระดาษนะครับเวลาเราจะตั้งค่าแบบการปริ้นต่างๆนะครับลองเข้าไปเล่นดูนะไซส์กระดาษเนี่ยฮะ ต่างๆอันนี้ผมจะตั้งไปสี่คูณหกนะครับเป็นรูปภาพนะแล้วโอเคนะครับผม เนี่ยรูปมันก็จะประมาณนี้นะครับผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผมก็กดปริ้นเลยนะครับผม ดูนะครับผม เห็นไหมครับ เครื่องก็จะสามารถปริ้นงานได้เลยนะครับผม นะฮะโดยที่เราไม่ต้องต่อเข้าคอมนะครับผมเห็นไหม ใช้ได้กับเครื่องปริ้นทุกรุ่นนะครับผมที่ไม่มี Wi-Fi นะครับผม เห็นไหมครับผม มันก็จะสามารถปริ้นออกมาได้นะครับผมแล้วก็โอเคนะครับผม อันนี้จะเป็นการตั้งค่าง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับการใช้งานของแอปนะครับผมนะฮะ แล้วก็แค่เชื่อมต่อนะครับสาย โอ ที จี นะครับผมเข้ากับสายปรินเตอร์นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เอาสายปรินเตอร์นะครับต่อเข้ากับตัวเครื่องปริ้นนะครับผมเห็นไหมครับผม แบบนี้ก็สามารถนะครับใช้ได้กับที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่ให้มีปลั๊กไฟนะครับแล้วก็สาย โอ ที จี นะครับสายตัวนี้สามารถสั่งในเว็บไซต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับผมเพื่อสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ต้องการใช้งานนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องปริ้น รุ่นอื่นมาต่อดูนะครับผม อันนี้เป็นของ Canon เดี๋ยวผมจะลองเอา epson มาต่อดูนะครับผม อ่านี่นะครับอันนี้จะเป็น epson นะครับ เดี๋ยวลองกับ epson ดูนะครับผมเป็นเครื่องปริ้น epson นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดเครื่องปริ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาสายเหมือนเดิมนะครับผม โอ ที จี นะครับต่อเข้ากับมือถือผมนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับเครื่องปริ้นนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะถามนะครับว่าต้องการที่จะเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ใช่ไหมเราก็ตกลงนะครับผม นี่ครับมันก็จะขึ้นเครื่องปริ้นเราเลยเห็นไหมครับพอเราตรงติ๊กตรงคำว่า ยู เอส บี เนี่ย นะฮะมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องปริ้นของ epson เราตามรุ่นเลยเห็นไหมครับผม แอล สามห้าศูนย์ นะฮะเนี่ย Connect Connect นะครับผม มันก็จะทำการ Connect ของเครื่องพิมพ์นะครับผม โอเคนะครับผม มีโฆษณาขึ้นเราก็รอให้โฆษณามันเล่นจบมันจะมีให้เรากดปิดเห็นไหมครับเรากดปิดไปนะฮะ อ่าเห็นไหมครับจะเป็นเครื่องปริ้นเหมือนเดิมนะครับ L เห็นไหมฮะ เนี่ย หรือเราจะปริ้นใหม่แล้วก็ back กลับนะครับเราก็กดไปตรงรูปนะครับผมไฟล์เอกสารเราก็ได้นะครับ เห็นไหมไฟล์นี้นะเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับผมเครื่องก็จะทำการใช้งานได้นะครับผม เห็นไหมครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเป็นการใช้งานง่ายๆนะครับของ มือถือนะครับที่เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเครื่องปริ้นใหม่ที่ใช้ผ่านตัว Wi-Fi นะครับผม นะฮะ นี่นะครับเขาเรียกว่าสาย โอ ที จี นะครับผมเชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับผมผ่านสายนะครับโดยที่ไม่ต้องต่อ Wi-Fi โดยที่เราไม่ต้องซื้อเครื่องปริ้นใหม่นะครับไม่มีคอมก็ปริ้นได้นะครับผม นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับสวัสดีครับ